สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอเบเล่คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวสุดน่ารักที่เห็นแล้วน่ารักจริงๆ คงจะทำให้แฟนๆชาวไทยของเราอมยิ้มไปตามๆกันอย่างแน่นอนเลยครับ มากันที่เรื่องราวความน่ารักของทีมฮุนไดที่แน่นอนนะครับว่าวิภาวีสาวไทยดาวตบหัวเสาคนเก่งของทีมชาติไทยของเราก็ได้ไปร่วมเล่นให้กับสโมสรฮุนไดเป็นฤดูกาลที่สองแล้วก็ทำให้ยังได้พบเจอกับเพื่อนๆหลายๆคนครับที่ยังคงอยู่ทีมฮุนไดเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับโมมาครับที่เป็นเพื่อนของวิภาวีในทีมฮุนไดเป็นตัวต่างชาติ ซึ่งล่าสุดก็มีโมเมนต์เรื่องราวสุดน่ารักเกิดขึ้น เมื่อฮุนไดได้มีการทำคลิปบรรยากาศต่างๆในทีมก็มีโมเมนต์ความน่ารักของโมมาที่ได้มีการเอายาดมไทยของเราขึ้นมาดม ซึ่งยาดมไทยนี้ก็เป็นที่รู้จักของเพื่อนๆ เพราะว่ามาจากวิภาวีสีทองที่นำไปลีกเกาหลีใต้ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนั่นเองครับ เมื่อโมมาเอาขึ้นมาดมโมมาเธอปลื้มยาดมไทยหนักมากเลยครับ เธอถึงกับมีการพูดออกมาว่าถ้าคนไทยดูอยู่ ยาดมไทยสิ่งนี้มาจากประเทศไทยสามารถพาฉันไปเป็นพรีเซนเตอร์ได้ นี่แหละครับเป็นความน่ารักของโมมาที่ต้องบอกเลยว่าปลื้มหนักมากจริงๆ จากสิ่งที่เธอพูด เธอถึงกับอยากเป็นพรีเซนเตอร์ยาดมนี้เลยครับ เพราะว่าเป็นยาดมที่ดมแล้วได้รับความสดชื่น ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ เป็นสิ่งที่นักกีฬาต่างชาติชอบกันมากๆเลยครับ นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งจริงๆ ที่ทำให้มีความชื่นชอบสิ่งของที่มาจากประเทศไทยของเราแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับ นี่แหละครับสาวไทยของเรานอกจากจะไปแข่งขันแล้วยังนำพาซอฟต์พาวเวอร์ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม หรือว่าสิ่งของไปให้เพื่อนได้รู้จักกับของดีเมืองไทยของเราแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เห็นแล้วน่ารักมากๆเลยครับ